บรรยากาศป่าเห็ดวันนี้พี่น้องคะ อู้มีหมอกเป็นทิวเป็นทิวอยู่น้ำอันภูเขาน้อยค่ะ พี่น้องคะนี่เนี่ย นะคะ วันนี้มาลุ้นนำกันว่ายายธรน่ะ จะได้เห็ดไหม คุณพญายธรเราเข้าไปแล้วพี่น้อง อันนี้มาเศร้าฝ่าเศร้าหมอกซื่อๆเด้ จะออกบ่ออกได้แห่งพากันอยากมาเอาโหลดไหมพี่น้องมาซื่อๆมาเล่นซื่อๆเด้นี่ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่ายายธรจะได้เห็ดไปแกงไหมวันนี้นะ จะเอ๋พี่น้องได้แล้วนี่อุ้ยเขามากกับพอเลยเห็ดเพิงหวาน คู่หนึ่งง่วงงามคู่พี่น้องคะ อู้ง่วงงามคู่นะคะ คุณนะ อุ๊บ ฮ่ารุ่นต่อว่าจะได้เท่าไหร่ มาลูกแรกแหกหมัน โอ้อันนี้ก็จะเป็นหานเห็ดปวก ขานกยุงพี่น้อง นี่ ดีพี่น้อง พอแล้วหนึ่งดอกนะคะ เห็ดหน้าแร่ แล้วนั่นก็อีกหนึ่งดอกค่ะโอ้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ยมันเห็ดอะไรนี่เดี๋ยวยายธรปาดขาเบิ่งกันเด้อ ลองดูซิว่านี่เห็ดอะไรอู้ บึบ ปาด เห็ดข่า <laughs> เห็ดข่าก็เอาโลดพี่น้องคะเบิ่งนี่ ดอกบักใหญ่เลย พูดอ่ะเจออีกแล้ว นี่ไงอีกหนึ่งดอก
เสียง คนคือส่งเว้าแห้ง
พี่น้อง เห็ดน้ำหมากเห็ดแดง เห็ดแดงหมูหน่อยหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ เถาเนี่ยละตัวนี้นะ เถาก็เอาพี่น้อง ไปต้มน้ำร้อนล่างเอา ค่ะ ดอกหนึ่ง ชุบดูเจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะนี่โอ้ คือสิทุ่งอัน ป้าเห็ดคาพี่น้อง ดอก เพียดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่ดีเว้ย ดอกนี้เท่าๆ <laughs> ไง สะใจไปเลย ดอกใหญ่ๆ ป้าพี่น้องตั้งเพลออยู่เบิ่งเนี่ย เห็ดคาใหญ่เอาโลด เห็ดคาใหญ่
เฮ็ดกินบ่
เห็ดไตเบี้ยมันเห็ดหยัง
แต่ว่าห้อยนั่นแม่งกินอยู่เด้อ
โอ้เห็ดไตเบี้ย
แต่เบี้ย
พี่น้องอี นี่ เห็ดแดง เห็ดแดงสองดอก นะ เอา ตื่มกันหม่องละนิดละหน่อย สิบ่ได้แกงอยู่เนาะ นี่ พี่น้อง อยู่เจ้าเบิ่งอยู่ดิ งัวงามคู่อีกแล้ว เว้ย ตรงนี้ เฮ้ย ของแท้เลยนี่ เหี้ย ขาดสิเป็นของเฮาเนี่ย พี่น้อง มึงดูขาเงาๆ จุกลูกนี่นะ อีวะ ใหญ่ไปไหน เธอใหญ่ไปไหนคะ เธอใหญ่ไปไหนคะ ใหญ่มาก ชุบ อู้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย มดก็หลายเพราะมด อู้ ใหญ่อีหลี โอ้ย พ้อหินก้อนใหญ่เป็นตานั่งดีพี่น้อง พักเบรก พักเบรกเก็บเห็ด บรรยากาศแล้วก็วิวดีพร้อมเด้อ ว่าพื้นทางพี่น้อง นะคะ อู้ เอาโซ่ดอกหนึ่งก่อน <laughs> นั่งเศร้าเลย เย็นดีพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ดีแฮง ฝนก็บ่ตกมื้อนี้ โอ้ ชิลมากเลย สรุปฝีมือวันนี้พี่น้องคะ อันนี้ของยายทอน อันนี้ของพ่อใหญ่ยายทอนค่ะพี่น้อง หมานอยู่ค่ะพี่น้องคะ นี่นะ โอ้
แต่ว่าก็ยังบ่หลายดอก บอกเพิ่นเนาะ